ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ กลุ่มลายพิราบแข่งแห่งรัก วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สองห้าหกศูนย์
อืม
ถนนว่างๆไม่รู้จะไปไหนมาคารวะพี่ใหญ่เราดีกว่า
<laughs>
ครับที่เห็นในภาพนี่คือ พี่สาโรจน์ ขาวเธียร เสาหลักของวงการนก ครับ จะเรียกว่าเป็นมือเข้าคู่มือหนึ่งของเมืองไทยก็ว่าได้
แหละ <laughs> ไม่ไม่ถึง
ฝรั่งฝรั่งยังเคยให้พี่ไปเข้าคู่ไหมอ่ะพี่ใครอ่ะ
เอ่อฝรั่ง
เคยเคยมีได้ได้ข่าวว่าฝรั่งให้พี่ไปเข้าคู่ที่เมืองนอกหรือว่าในเมืองไทยพี่
เหรอ รู้สึกในในในเมืองไทยเนี่ยในเมืองไทยตอนนั้นใคร
แต่กรงใหญ่ๆอ่ะหลายกรงเลยแหละ
นะ นะ
หลายกรงต้องมาให้พี่สาว
ครับครับครับ
รวมทั้งกรงผมเองด้วย
ก็
เมื่อปีหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะพี่นะ
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นเนี่ย
เก้าเก้าเจ็ด พี่จำได้ไหมเชิญพี่สาโรจน์ไปที่กรงตอนนั้นกรงผมเพิ่งสร้างใหม่ๆเสร็จได้ปีหนึ่ง
อืม
พี่สาโรจน์ผมมีนกตัวเมียอยู่ตัวสีโกโก้มันเก่งตัวนี้
อ่ะ
อ๋อ
มันเก่งเหลือเกิน พี่ช่วยเข้าให้ผมหน่อยเด้ ขับรถมารับพี่สาโรจน์ไปไปที่บ้าน
อยู่ อยู่ชั้นที่สองใช่ไหม
ชั้นสามเลยนะ
ชั้นสอง
ก็ ไปถึงก็จับตัวเมียให้พี่สาโรจน์ดูก่อนเอลิซ่าเป็นนกของเสียธนินเป็นพวกเจนเซ่นแดงสามหกแล้วก็มีพวกแคทพีชผสมนิดหน่อย ก็ให้พี่เขาดู พี่หาตัวผู้เข้าผมหน่อย
อืม
พี่เขาก็เดิน มองจับตัวเมียลูบคำแล้วก็มองตัวผู้น้องๆเออจับตัวนี้พี่ดูหน่อย
โอ้โห
ชี้เลยนะชี้ไปที่ไอ้ดำเล็กเนี่ยเป็นเป็นแวนบอลลอยสีดำ
เออเออ
นกตัวนี้ตีมาจากกรงเสียเลย คือนกพ่อมาเป็นนกผมไปแหละผมให้พี่สิทธิ์เข้าไป
เออ
แต่ผมต้องตีกลับมาให้ผมคืนมาแล้วกันตัวนั้นให้ให้เอากลับไป พี่สโรจน์จับมาปั๊บ พี่ก็ว่ามันน่าจะดีนะถ่อมตัว
เออ
เออ พี่ว่าน่าจะดีนะ ผมเข้าเลย
อืม
ไข่ใบแรกพระราชทานเลยพี่ นั่นแหละเชียงใหม่
<laughs> โอ้โหนะ
ผมไปที่ไหนผมก็ต้องต้องคุยให้ฟังเลย เนี่ยเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
พี่ไปเข้าให้คู่แรก แล้วไข่ของมันใบแรกอลิซ่าเนี่ยออกมาก็คือพระราชทาน แล้วคู่ไข่มันก็ ขาหักไม่ได้แข่ง
แล้วแล้วตัวตัวถ้วยพระราชทานนี่ออกมาสีอะไร
กะปีกขาวหัวด่าง
อ่า
เอ่อกบ
เป็นสามหกแวนบันลอย
อ่า
ตัวตัวตัวพ่อนี่กบ
อ่า
พ่อสีดำสี
ก็ก็สี
สี
ดำกะ
ดำสี
ดำดำ
ดำกะ
ดำดำกะก็ออกมาแบบกลาง
อ๋อ
อ่ากลางกลางตัวตัวเมียอกใหญ่ๆหน่อยลิซ่าเนี่ย
โกโก้แล้วแล้วโกโก้แล้วรุ่นหลานเหลนมันจะมีย้อนโกโก้มาให้เห็นอีกไหม
นี่แหละ มันก็มีถ้วยสีโกโก้อุตรดิตถ์ใบหนึ่ง
เออ โอ
นอกนั้นก็เป็นสีสีกะปีกขาวกะปีกที่
้
ครับ
ถ้วยนู่นถ้วยนี่ถ้วย
อ๋อ
อ่า
อุตรดิตถ์ผมอุตรดิตถ์ผมสองใบนะที่หนึ่งแล้วก็มา
ครับครับ
ที่สองใบหนึ่งสื่อสารแต่ถ้วยไม่ได้ไปรับมาถ้วยหาย
อ่า
พิษณุโลกนี่สองใบสามใบ
อ๋อ อืม
ลำปางใบ เชียงใหม่ แล้วก็ไกลสุดก็แม่ฟ้าหลวง
ไม่ฟ้าหลวง
แม่หลวงได้ได้ที่สอง
ครับครับ ครับ
แม่ฟ้าหลวงนี่มันเชียงรายใช่ไหม
อ่า
เชียงราย
เชียงราย
แต่นี่ย้อนมาใหม่พี่
อ่า
นี่ชอบใจเนี่ยถ้วยสงขลากรุงเทพสงขลา
อ่ากรุงเทพสงขลา
เมื่อปีสองห้าสามศูนย์
ครับ
ไกลมาก
แข่งที่นี่ที่บางเขน
อืมไกลครับ
ที่ ที่หนึ่งสงขลา ใช้ชื่ออะไรนะพี่
ก็ใช้ชื่อผม
ชื่อชื่อเลยอ่
ใช้ชื่อพี่สาโรจน์เลยนะ
อ่าอ่าชื่อผมเลยครับ
า
เอ่อคุณสาโรจน์ขาวเทียน
แล้วแล้วก่อนหน้านั้นคุณอา สงขลาอีกอีกอีกที่หนึ่งไม่ไม่ได้แข่งที่นี่
เออหลังจากนี้ครับหลังจากนี้แข่งแข่งแข่งที่คุณชูเกียรติ
อ๋อ นั่นก็ได้ที่หนึ่งสงขลาอีก
นะ อ่า ใช่ครับที่หนึ่งสงขลา
อ๋อ
อันนี้พระราชทานเลยนะเนี่ย
พระราชทาน
นี่ที่หนึ่งเลยนะเนี่ยถ้วยของสมเด็จย่า
ผมสมมตินะ
ไกล
หายากเนี่ย
ไกลกว่าภูเก็ตเยอะเลย
หายาก ใส่เลือดอะไรพี่ตัวนี้ตัวนี้
อ่าเป็นลูกผสมสี่สายเลือด
อะไรบ้าง
อืม
มันมีออสแมน
ออสแมน
มามีจอสโบ
ออสแมนผมรู้สีดำแต่อันสองที่ไม่รู้จัก
อ่าฮะ
จอโอ้
จอสโบเนี่ยจอสโบนี่เป็นตัวสีกระแล้วผสมกันออกมา จอสแมนกับออสแมน
กับ
นะออกมาเป็นเป็นสายตัวผู้
เออ
นะแล้วก็มีซิกาเบล
ชิคาเบลสามละ
ซิกาเบล
เออ
กับอาวันเดอร์บลุกสายอาโปโล
อ๋อสาม้สายเรื่องรู้จักหมดเลยอยู่ในหัวผมหมดเลยแต่
โอ
ครับ
อันที่สองผมไม่รู้จักกันเดียวนะ
อ่าจอสโบเนี่ยเอ่อจอสโบ
ใช่ใช่
อพอลโลเป็นแวน
อ่าครับจอสโบนี่เป็นเอ่อสายที่เอ่อ
อ่า
ทิมเบอร์แมนเข้ามาที่นี่
อื
ทิมเบอร์แมนมาที่นี่แล้วก็มามามาคุยคุยกันแล้วเขาก็เป็นคนที่
ม
คุณอาตัวนี้เอ้ยผมว่าที่เคยได้ยินเมื่อก่อนอะที่อยู่บ้านฉลองเขาบอกอูสโบป่ะ
แนะนำ ไม่ใช่ไม่ใช่อูดโบ
เออชื่อเหมือนคล้ายๆกันนะ
อ่า อูดโบมันเป็นชื่อตัวนก
อ๋อนี่
อูดโบเป็นชื่อตัวนกครับ ถ้าจอสโบเนี่ยจอสโบเป็นชื่อเจ้าของ
ตอน
อ๋ออ่า
เป็นชื่อเจ้าของจอสโบ
แปลว่าคนคนละเรื่อง
ตอนที่พี่ได้ถ้วยตอนนี้ไม่ได้ต่อเป็นช่องแล้วนะเป็น speed แล้วนะ
เป็น speed นะฮะ
เออ
ตอนนี้ตอนนั้นคิดเป็น speed แล้วครับ
ครับ
อืม
มาตรฐานด้วยตรงเนี้ย
ไกลมาก
ที่หนึ่ง
สรุปแล้วได้
ที่หนึ่งสงขลา
ครับ
หนึ่งสงขลานี่คุณอานี่ได้ได้มากี่ใบ
หนึ่งสงขลาอ่า
อันนี้ที่นี่ใบหนึ่ง
นี่ใบหนึ่งแล้วก็ที่ไปแข่งที่ชูเกียรติ
เออ
ชูเกียรติหลายใบ
แข่งที่ชูเกียรติแล้วก็
ก็ได้
แข่งที่ชูเกียรติใช้ชื่อร่วมกับคุณชูเกียรติอ่า
อ่าอ่านั่นก็ได้สงขลา
อ่าก็ได้อ่าใช่ครับใช่
ก็เป็นนกพี่อยู่ดีอ่ะ
อ่า
ที่หนึ่งสงขลาแล้วก็ยังปีเดียวกันยังได้ที่หนึ่งภูเก็ต
โอ้หนึ่งภูเก็ต
ปีในในปีเดียวกัน
ไกลมหาโหดเลยนกพี่ก็เลยสุดๆเลยถ้าเอาไกลๆนิ่งๆไงที่เนี่ยมันจับที่เนี่ยแหละ
อืมใช่ใช่ <laughs> นี่นี่จับไปก็
อ่า
ก็
แต่คุ้มนะ
ได้ได้ได้ผลนะ
อ่า
นกบินแบบเนี้ยถ้าเป็นยุคเนี้ยใส่หัวแม่สายก็แม่สายอย่างเดียวภูเก็ตก็ภูเก็ตอย่างเดียวไปเลย
อ่า ใช่ใช่
ไม่มีขาดทุนนะพี่นะ
ครับ
สบาย
ก็วันนั้นผมผมมาสองตัวไอ้ไอเซียนแถวนั้นเขางงงเพราะว่าไอเด็กนี่มันเลี้ยงใหม่
อ่า
<laughs> มันกลับมาได้ <laughs> แต่มันไม่ได้ถามมาเอาจากใคร
ครับ
ทุกคนสงสัยว่าพี่สาโรจน์ปีนี้เท่าไหร่บอกได้ไหมเนี่ย
ยังก็แปดสิบสองเลยครับ
ย่างแปดสิบสองโอ้โหแต่ยังเปี้ยนะความจำนี่เป็นเลิศเลย
เออ ใช่ใช่
เบอร์ห่วงขานกปีศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าฮะ
ศูนย์เก้า
โอ
ยัง้จำตัวหน้าตัวหลังจำได้หมดเลย
อืม
ของเรานี่โอ้โหลงจากกรงมาเปิดหนังสืออ้าวสะดุดประตูก็ลืมแล้วเฮ้ยเบอร์อะไรวะ
อืม
โอ้ ถ้าสมองดีแล้วพี่นะร่างกายก็ดีตามนะพี่นะ
ใช่ใช่
ก็ผมก็คงมีส่วนนะ
ครับ
คงคงมีส่วนนะ
นี่เมื่อกี้มาถึงเนี่ยแกล้งตะโกนบอกจะมาขอซื้อนกบ้านนี้หน่อยขายไหม
เออ เออแล้ว
แหมทำเป็นไม่ไปสนใจเราเลยนะ
ไม่ผมได้ยินเสียงแว่วๆเอ๊ะเสียงใครมองไป
<laughs>
ต้องขออภัยเพราะว่ากำลังหันหลังอยู่ได้ยินเสียงแว่วๆนะใครเนี่ย
ครับ ในวันสงกรานต์นี่ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาล
ครับ
เออให้ให้คน
ให้พี่ สาโรจน์ครับซึ่งเป็น เสาหลักของวงการนกแล้วก็เป็นร่มโพลมร่มไทรของพวกเราให้มีสุขภาพแข็งแรงนะพี่นะ
ใช่ใช่
ครับครับพอตอนเดียวกันนี่ก็
เออ
ครับ
เออ
กลับไปที่คุณเช่นเดียวกันนะขอมีความเจริญ
ครับ
เออ
ก้าวหน้านะ
ครับพี่ครับ
ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทุกประการนะครับอ่า
ขอให้ได้ถ้วยด้วยพี่
เออ
ขอขอให้ได้ถ้วยหลายๆใบด้วยถ้วยที่หนึ่งนะ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ ครับอันนี้เสาหลักของผมเลยครับ
อืม
ผมได้วิชาเรื่องการเข้าคู่อะไรต่างๆเนี่ย แกบอกไม่มีตำราหรอกพี่สาโรจน์บอก
อืม
การเข้าคู่นกนั้นไม่มีตำรานะแกบอกให้เข้าด้วยเอาความรู้สึกของเรา เอาเอาไปเอาเอาไปจับนกอ่าอันไหนมันขาดอะไร เราเอาไปเติมให้มันเต็มเท่านั้นเอง
ใช่ใช่
เท่าที่พี่พี่บอกผม
อืม
ความเหมาะสมของทั้งสองตัวที่มาเจอกัน
ครับจำไว้เลยนะครับการเข้าคู่ไม่มีตำรา จากพี่สาโรจน์สอนผมไว้ ให้เอาความรู้สึกเข้าไปจับ ให้มันขาดอะไรให้มันสมดุลกันตัวผู้กับตัวเมียเนี่ย นั่นแหละออกมานกจะเก่ง สุดยอดนะเข้าคู่กงดีเคบางบอนคู่แรกไข่ใบแรกก็พระราชทานซะแล้ว
อืม อืม
ไม่สุดยอดได้ไง
โดยบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
นี่อยากให้บังเอิญบ่อยๆ <laughs> ครับโอเคครับ